ว้าว ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน
Flower ดอก
ยังไม่จม ยังไม่จมนะครับ สีอ้าว จมไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้น้องเบสจะมาทำการบ้านส่ง teacher นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมา อ่า เริ่มต้นก็
อ่าระบายสีกันก่อน
เป็นการทาสีระบายสีก่อนนะครับ
อ่าเหลือง
น้องเบสเริ่มจากสีอะไรครับ
ครับ yellow
อ่า สีเหลือง
yellow สีเหลืองระบาย
ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษ แล้ววาดเป็นรูปดอกไม้นะครับ ด้านในก็จะมีภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเป็นสีต่างๆ
ที่บอกว่าเป็นสีต่างๆ ให้น้องเบสระบายได้นะครับ มาเริ่มที่สีเหลืองนะครับ yellow เบสพูด yellow ได้ครับ
ไม่พูด yellow เนี่ย yellow
ได้เลย
พูด
yellow สีเหลืองอ่าค่อยๆระบาย
เลือกเหลือง
อ่า ค่อยๆระบายไป ค่อยๆระบายไป โอเค ตอนนี้ได้สีเหลืองแล้วหนึ่งสีนะครับ อ้าว เบส เบส หยิบสีต่อไปเลยครับ เอาสีอะไร
อ่าโอเค
เอาสีอะไร
อันนี้โอเคนี่
นี่
pink สีชมพ
pink
ู
อ้าว pink สีชมพูครับ
ชมพูหยิบครับ
โอเค
นี่ครับ
ค่อยๆระบายนะ
มันตกนะโอเค อ่าค่อยๆระบายเก่งมาก
โอเค สีครบแล้ว ไป สีต่อไปครับ
อันนี้ orange
อ่า orange สีส้มเบสสีส้ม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 
สีส้ม ส้มสีไหนนะ สีไหนนะ
หยิบเลยครับ เก่งมาก อ้าว ระบายต่อเลย
orange ตัวนี้ครับลูก orange เพราะว่าสีในกระดาษมัน มีสองสีก็
โอเค โอเค สีส้มเสร็จแล้วนะครับ ไป สีต่อไป green green สีไหนครับ green สีเขียว
เขียว
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
เขียว
อยู่ไหน อยู่ไหน
อาหยิบค่ะ green ตรงนี้นะลูกนะ
โอเค ระบายเลยครับ
green โอเค
โอเคครับ ตอนนี้ก็ น้องเบสได้ระบายสีเสร็จแล้วนะครับ กับรูปดอกไม้สีต่างๆ ต่อไปก็จะให้แม่เดือนช่วยตัดให้นะครับให้ออกมาเป็นรูปดอกไม้
มา
อ้าว ตัดเลย ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด เลาะตามขอบเลยนะ ตอนนี้น้องเบสก็ยังตัดเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามือ
กรรไกรต้องอยู่ในให้ผู้ปกครองช่วย
ต้องให้ผู้ปกครองช่วยตัด ก่อนนะครับ เบสลุ้นเบสลุ้น ดู ดูไปทำหน้าลุ้น
อย่าดึงนะขาดนะ ไม่ดึงนะ
ไหนไหนนี
โชว์ก่อน
่ เป็นรูปวงกลมนะ แล้วลำดับต่อไป teacher บอกว่าให้เอาไปวางในน้ำดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว ยกน้ำขึ้นมาเลย อันนี้ อ้าว นี่ เอาน้ำใส่กะละมังไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า เดี๋ยวน้องเบสเอากระดาษที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ยวางลงไปในน้ำจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าวางได้ไหมวางได้ยัง
หนึ่ง สอง สาม วางเลย ว้าว ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน
Flower ดอกไม้บาน
โอ้โห นี่เป็นไง
อ่า แล้วต่อไปเราจะเอาเหรียญ
อ่า ต่อไป ต่อไปที่
ห้า
เราเอาเหรียญวางนะ
วาง ค่อยๆนะคะ ค่อยๆวางนะคะ
ดูซิว่าจะวางได้ทั้งหมดกี่เหรียญ
หนึ่งเหรีย ญ
ไม่ทำแล้ว
อย่าอย่ากดนะลูกค่อยๆวางนะ ค่อยๆวาง
สองเหรียญ
ไม่ต้องกด สองเหรียญ
อ้าว เหรียญต่อไป เหรียญต่อไป
อย่ากด อย่ากด เอาวางเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อย
สามเหรียญ
เฉลี่ยเฉลี่ย
ยังไม่จม ยังไม่จมนะครับ สี่ อ้าว จมไปแล้ว
ได้แค่สี่เหรียญเอ
<laughs> ได้แค่สี่เหรียญเองจมไปแล้ว
ง อ่า
โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทดลอง
ขาเลยอ่ะ
ของ teacher ที่ให้มาเป็นการบ้าน
อ่า
ขาเลย
สำหรับ เด็กนักเรียนนะครับ
จะไปทิ้งมัน
อุ้ย <laughs> ขยับเลยนะโอเคได้สี่เหรียญยังไง
มันขาแล้ว
สี่เหรียญยังไงทำมือทำมือ
สี่เหรียญทำไง
สี่เหรียญยังไง
หมู
สี่สี่เหรียญ
สี่เหรียญ สี่เหรียญ อ่า สี่เหรียญ โอเค
โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการ
ส่งทำการบ้านส่ง teacher
ทำทำทำการบ้านส่ง teacher
ไม่อยาก
อ่า น้องเบส น้องเบส bye bye กล้องนิดนึง สำหรับวันนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ